ดูเด็กอยากออกข้างนอกค่ะ ถือแจ็คเก็ตมาให้ใส่ วันนี้ไปไม่ได้ลูก วันนี้ฝนตก คุณย่าไม่พาไปเลยเอาเสื้อแจ็คเก็ตมาให้แม่ใส่ จะให้แม่พาไป ไปไม่ได้ลูกวันเนี้ย รู้แล้วว่าอยากไป ไอ้เนี่ยหยิบเสื้อมาแบบเนี้ยค่ะ ปกติจะหยิบไปให้คุณย่า แต่ว่าเมื่อกี้คุณย่าบอกไม่ไป เลยหยิบมาให้แม่แทน จะให้แม่พาไป ไปไม่ได้ลูกวันนี้ฝนตกข้างนอกวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เดี๋ยวรอตอนบ่ายนะลูก ถ้าฝนหยุดเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวถ้าฝนหยุดเดี๋ยวพาลงไปเดินข้างล่าง เดี๋ยวคุณย่าพาไปเดินข้างล่าง ดูจะใส่เสื้อเอง เขาจำเวลาได้ค่ะว่าแบบ เนี่ย พอกินข้าวเช้าอะไรเสร็จต้องออกไปเดินเล่นค่ะ เนี่ยเขาก็จะหยิบเสื้อแจ็คเก็ตมาให้แบบเนี้ยค่ะ ใส่เสร็จเขาก็จะไปวิ่งขึ้นรถเข็นนั่งรอล็อกรถเรียบร้อย ไปไม่ได้อะลูก วันนี้ฝนตกอะครับ เนี่ยง่วงนอนนอนก่อนดีกว่านอนหล่อนแล้วค่อยไป เดี๋ยวหลอกล่อให้นอนก่อนนะคะ เดี๋ยวหาเรื่องให้รู้ก่อนว่าไปไม่ได้ ฝนตกลูก ฝนตกนะ ไม่เอาไม่ยอมจะให้ใส่เสื้อ เอ้ยลูกเอ้ย รู้แล้วลูกรู้แล้วว่าอยากใส่อยากไปข้างนอก แต่มันไปไม่ได้อะครับลูก ฝนตกอะลูก บอกว่าให้เอาเสื้อไปให้คุณย่าวิ่งมาแล้ว วิ่งเอาเสื้อมาให้คุณย่า วิ่งเอาเสื้อมาให้คุณย่า
今日はな、雨降ってるから行けない。
ไปไม่ได้ฝนตก
まだ行けないけない。
เอามาให้แม่ไม่สำเร็จ บอกว่าเอาไปให้คุณย่ารีบวิ่งเอามาให้คุณย่า รีบเอาเสื้อมาให้คุณย่าจะให้ใส่จะให้ใส่ จะไปข้างนอกให้ได้ เดี๋ยวให้คุณย่าพาไปดูที่ระเบียง
今日は雨やからな。おやすみ。今日は雨やからおやすみ。
นี่เดี๋ยวให้คุณย่าพาไปดูที่ระเบียงว่าฝนตก จะได้เข้าใจ
な。
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพาไปโชว์เลยเช็คกิ้งนี่
雨やんだら行こうな。
ไปไม่ได้ลูก จะให้ใส่เสื้อให้ได้เลย
また明日。な。
ไป tomorrow นะลูกนะ
雨やんだらお散歩行こう。な。
กำลังอธิบายเขาฟังเขายังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจ
雨冷たい冷たい。
ไอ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 จะให้ใส่เสื้อให้ได้เลยจะไปข้างนอก
雨降ってるからダメ
เนี่ยเขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะให้ใส่ให้ได้เลย
言わ
By himself เลย ไม่มีใครใส่ให้จะใส่เองละ ดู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 ยืนแขนให้ใส่อ่ะ ดูเขาเหอะ อยากไปข้างนอกมาก <laughs> คุณย่าแกล้ง <laughs> เดี๋ยวให้คุณย่าพาไปดูฝนที่ระเบียง จะได้เข้าใจว่าฝนมันตกไปไม่ได้ อ่ะดูฝนมันตกลูกเห็นไหมเนี่ย
雨降ってな
เห็นไหม เข้าใจไหม ไปไม่ได้ลูกฝนมันตก
な
อ่ะเนี่ยอ่ะ เข้าใจไหมครับ เห็นไหมเนี่ยฝนตกเต็มเลยเนี่ย ฝนตกเปียกไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหม ดูคนเขากางร่มเดินเนี่ย เข้าใจไหมครับ ไปไม่ได้เนี่ยหนาว
あ、うんばや
เออ หนาว เปียกด้วย เข้าใจไหมลูก เออเอาดูไปเห็นไหมมันเปียกเห็นป่ะฝนเต็มเลย เห็นไหมครับ เข้าใจยัง วันนี้ไปไม่ได้ わかりますか
わかりましたか
อืม わかりましたか อืม เข้าใจแล้วนะ
雨が止んだら行こうね。
อืม
雨が止んだら stop 行こうね。
ค่อยๆสอนเขาไปค่ะ
Rain stop let's go.
โอเคไหม ฝนหยุดเราค่อยไปนะลูกนะ ป้าเข้าใจแล้วนะ โอเค เข้าบ้าน มื้อเที่ยงก็ประเดิมด้วยสลัดนะคะ อันนี้ก็คือหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้ามีเยอะ เขาบอกว่า คุณทวดบอกว่าดีต่อระบบขับถ่าย ก็เลยแบบให้ทานค่ะ ก็จะทานกับสลัดน้ำสลัดงาหรือว่าจะเป็นน้ำสลัดตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็กินคู่กับสตูครีมค่ะ นี่นะคะ เป็นสตูครีมที่เหลือเมื่อคืน ทำไว้เยอะมากค่ะ วากะทำไว้เยอะมาก กินกันไม่หมด มาต่อวันนี้ได้อีกวัน เดี๋ยวจะทำคล้ายๆกระแตงนะคะ กระแตงหรือกุลตัน
うん、グラタン。
กระแตงหรือกุลตัน ภาษาญี่ปุ่นคือกุลตัน เพราะว่าเป็นเอาสตูครีมมาทำนะคะ ข้างล่างแม่ผัดข้าวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็กินกับสลัดค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นแครอทกับหัวไชเท้าดองด้วยคันตัน คือเป็นแบบซอส เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นน้ำสำหรับ เป็นน้ำสำเร็จอะค่ะ ของญี่ปุ่น เอาไว้ดองผัก หรือทำกับข้าวง่ายๆค่ะ รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ อร่อย คล้ายๆน้ำส้มหวานๆนะคะ ทำง่ายมาก 止まってください。はい。どうぞ。お上手。はい、上手。 ให้มันตรง เออ โอเค ไม่ได้แล้วลูก いっぱい เต็มแล้วลูก ไม่ได้แล้ว เออ พอ ปิดฝา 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 นี่ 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 ปิดฝา ปิดฝา เต็มแล้ว เต็มแล้ว มันเต็มแล้ว ใส่ไม่ได้ เออ はい โอเค หนึ่ง สอง สาม จับ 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 โอเค โอเค はい はい もう一回 もう一回。 はい、どうぞ。 โอเค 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 はい โอเค Close, close. いっぱいแล้ว พอแล้ว พอแล้ว はい ない ない。こっち こっち こっち。 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง อร่อยไหมลูก กูราตันใส่สตูครีม ว้าว อร่อยใช่ไหม กินไปครึ่งชามแล้วนี่ สุดยอด กูราตันหรือกราแตงนั่นเองค่ะ กราแตงชีส ใส่สตูครีม ไทชิอร่อย กินไปครึ่งชามแล้วเนี่ย เอ้ย สุดยอด
おいしい。
โออิชิ
いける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 。オーケーよ。
ทานไปทานไปลูก มาม่ากับคุณย่ากินบ้าง มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ กูราตัน ซาลาดะ ไดคอน กับแครอท ชามนี้ของวากะค่ะ ชามใหญ่หน่อย ของไทชิดูสิ ไทชิใกล้หมดแล้ว ไทชิอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวตาป๊าป๊ามาม่าแล้วก็คุณย่าทานบ้าง จ้าจ้า どうですか Today โอกาซัง อะไรนะ โกฮัง โทเมโต้ซอสโมะ 美味しいですか？甘いし。私 try. เข้มข้น
濃いですか？
うん、美味しい。
美味しいですか？
うん、美味しい。
あ、よかった。
เข้มข้นหอมชีสแล้วก็หวานกับตัวครีม อร่อยค่ะ ทำง่ายด้วย กินคู่กับซาลาด ซาลาดะ ซาลาดะหรือสลัด แล้วก็อันเนี้ยผักดอง
このドレッシングがもう来週まで、来週賞味期限やから、君は忘れとったやろ、これ。来週賞味期限。
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาตาเน่。